ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรม แก่เราทั้งหลายมา ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกทุกๆคน จงฟังไว้เถิดว่า บุคคล ที่เป็นใหญ่ที่สุด ใหญ่ อย่างแท้จริงนั้น เป็นแบบไหน เพื่อ จะได้เข้าใจ และ ไม่หลงยึด ว่าตนเป็นใหญ่ ยึด ในความใหญ่ของตน ลุ่มหลง ในตำแหน่ง ลาภยศ ในสิ่ง ที่ตนคิดว่า ตนนั้นเป็นใหญ่อยู่ ลูกทั้งหลาย บุคคล ที่จะเป็นใหญ่อย่างแท้จริงเป็นอย่างไร คน ที่จะเป็นใหญ่อย่างแท้จริงนั้น หมายถึง บุคคล ที่มีจิตใจกว้างขวาง ไม่ใช่เบ่ง ด้วยอำนาจที่มี ด้วยตำแหน่งที่มี ด้วยทรัพย์สินที่มี สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ไม่ใช่เลย บุคคล ที่จะกว้างใหญ่ นั้นหมายถึง จิตใจของเขา คนเรา คนที่ใหญ่อย่างแท้จริง ต้องกว้าง เหมือนแผ่นดิน จิตใจของลูก ต้องกว้างขวาง กว้างออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนพื้นแผ่นดิน ที่ไม่ว่า จะมีสิ่งใด อยู่บนพื้นแผ่นดินนี้ ให้แผ่นดิน ต้องอุ้มชูเอาไว้ ต้องหนัก ต้องเหนื่อย ต้องเป็นแบบไหน ก็ยัง อุ้มชูเอาไว้ ด้วยความแข็งแรง แข็งแกร่ง ค้ำชูเอาไว้ บุคคล ที่จะเป็นใหญ่อย่างแท้จริง ก็ย่อมแน่นอนว่า ต้องเป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน หากเรา จะเป็นใหญ่ได้ ต้องรู้จัก เมตตาแก่ผู้อื่น ให้อภัย แก่ผู้อื่น ช่วยเหลือ ผู้อื่น มีน้ำใจ รู้จักอดทนอดกลั้น หากว่ามีสิ่งใดกระทบมา หากว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเรา เรา ก็ย่อมมี ความอดทนอดกลั้น ความเมตตาให้อภัย ที่ให้อภัย เกินกว่า คนธรรมดาเขาจะทำได้ คือ สามารถ มองข้าม มองผ่าน ในสิ่งทั้งหลายนั้น โดยการ ช่างมันเถิด ให้อภัยเขาไปเถิด อโหสิกรรมแก่เขาเถิด เขาไม่รู้เขาเลยกระทำอาจเป็นกรรมอันใด ที่เราเคยไปก่อกับเขามาไว้แล้ว ก็ได้ ให้อภัยเขาเถิด บุคคล เหล่านี้แหละลูก ที่เรียกว่า เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ อย่างแท้จริง เพราะไม่ได้ยึดถือ ในตัวตน ยึดถือ ในสิ่งที่มีและที่เป็นอยู่ ยึดถือ ในสักสิ่งสักอย่าง สามารถ สลายอัตตาตัวตน ความเป็นตัวเป็นตนของตนเองจนหมดแล้ว จึงสามารถ ที่จะยิ่งใหญ่ได้ โดยที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้ เพราะความยิ่งใหญ่นี้ ไม่มีประมาณแล้ว ไม่มี ว่าจะเท่านั้นเท่านี้ เพราะเป็นความยิ่งใหญ่ ที่ได้สลาย ไปแล้ว มีแต่ อากาศ มีแต่ ความว่างเปล่า ฉะนั้นความว่างเปล่า และอากาศ จึงไม่มีใครสามารถ ที่จะชั่งได้ว่า ใหญ่ขนาดไหน กว้างขนาดไหน เป็นแบบไหน ลูกทั้งหลายเอ่ย ผู้ที่จะเป็นใหญ่ได้อย่างแท้จริง ต้อง มีจิตใจ ที่กว้างขวาง เช่นนี้แหละลูก จึงจะเรียกว่า บุคคลผู้นี้ เป็น คนที่ใหญ่ ที่กว้างขวาง แต่วันนี้เรา เมื่อเรารู้จัก กับผู้ที่จะเป็นใหญ่อย่างแท้จริงแล้ว เรา ค่อยๆฝึกฝนตนเอง ให้มีความอดทนอดกลั้น ให้มีเมตตา มีความ ปรารถนาดี ให้อภัยในสรรพสิ่ง คิดดี มองโลกในแง่ดี เพื่อเรานั้น จะได้เป็นคน เจริญเมตตา ให้อภัย กับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วในที่สุด การให้อภัย ของเรานั้น ก็จะกลับกลายเป็น ความเมตตาที่ยิ่งใหญ่ เมื่อนั้นแหละลูก เราจึงจะเป็นคนที่ ยิ่งใหญ่ได้ อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลาย บนโลกนี้ สิ่งยิ่งใหญ่ที่สุด คงจะไม่เกินไปกว่า ผืนฟ้าและแผ่นดิน แต่หากว่าเรา ปฏิบัติ ปรับเปลี่ยนตน สร้างตน ให้เป็นคนที่มีจิตเมตตา มากสุดจะประมาณไม่ได้ นั้น เรา ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ เหนือผืนฟ้าและแผ่นดินได้ เพราะว่าเรา เป็นผู้ที่ ชนะแล้วในสรรพสิ่ง ชนะแล้ว ใน การเวียนตาย เวียนเกิด อยู่บน วัฏสงสาร อยู่บนผืนดิน ผืนฟ้านี้แล้ว เรา ไม่จำเป็น ต้องมาอยู่ ใต้ฟ้า ไม่จำเป็น ต้องมาอาศัยอยู่ บนพื้นแผ่นดิน อีกต่อไป เพราะว่าเรา เป็นผู้ที่ใหญ่ ใหญ่ด้วยความดี กว้างขวาง กว้างด้วยความดี ความเมตตา ให้อภัยนั้น ลูกทั้งหลาย จงอย่าหลงนึกว่า ความใหญ่ ที่ลูกนั้นเป็น ผู้ที่มี ลาภยศตำแหน่ง ทรัพย์สินเข้าของ เหล่านั้นเป็นความใหญ่เลย เพราะความยิ่งใหญ่เหล่านั้น คือความยิ่งใหญ่อันจอมปลอม ที่ยิ่งหลอก ยิ่งลวงลูก ให้ลูกนั้น ยิ่งต้องหลง หลงอยู่กับมัน ยึดอยู่กับมัน ติดอยู่กับมัน จนทำให้ลูกนั้น ไม่สามารถ ที่จะมองเห็นความเป็นจริงไปได้ว่า แท้ที่จริง ความยิ่งใหญ่นั้น คือความเมตตา ให้อภัย การช่วยเหลือผู้อื่นต่างหาก ไม่ใช่ การยึดถือ ในลาภยศ เข้าของ สิ่งของ ที่ตนนั้นมีอยู่เลย ลูกทั้งหลายเอ๋ย วันนี้ลูก จงหมั่น พิจารณา ศึกษา เรียนรู้กับการใหญ่ อย่างแท้จริง เพื่อลูกนั้น จะได้ถอดถอนอัตตา ทิฏฐิ สิ่งที่มี ที่เป็น คิดว่าใหญ่แล้ว สลายมันไป ให้ใหญ่กว่าเดิม ผู้ที่ยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง นั้น คือผู้ที่สลายแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง สลายแม้ตัวตน มีแต่ความเมตตา ช่วยเหลือ ให้อภัยเท่านั้นเอง ความว่างเปล่า ความไม่มี นั่นแหละลูก คือความยิ่งใหญ่ อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงนำเอาธรรมนี้ ไปประพฤติปฏิบัติ สร้างตัวสร้างตน ให้ยิ่งใหญ่ อย่างแท้จริงเถิด ผู้ที่ถือตัว ว่าใหญ่นั้น แปลว่ายังไม่ใหญ่ ผู้ที่ไม่ถือตัวว่าใหญ่แล้วนั้น นั่นแหละลูก คือผู้ที่ใหญ่อย่างแท้จริง จงประพฤติปฏิบัติ เช่นนี้อย่างนี้ทุกๆคนเถิด สาธุ